ทำไปมีไอ้ทำเป็นเพื่อนเดินป่าเนี่ยวันนี้แต่ฝนตกนะ เออไปเดินไปด้วยกันไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันเร็วๆเข้าอาจจะมานอนทำไม <laughs> จะนอนทำไมล่ะฝนมันตกเด้ พาแพะแม่นอนทำไมเข้าป่ากันเร็วๆ เออเด็กดีเนี่ย ไป เร็วๆไป เข้าป่าเร็ว จะเดินหาเห็ดก่อนนะเห็นเห็ดแล้วกลุ่มหนึ่งเห็นแล้วกลุ่มหนึ่งนะ อ้าวอ้าวลืมข้าวว่าเจ้าของอัพโหลดคลิปอยู่บ้านนี่โอ้เนาะ ก็สิได้ลบออกกันละโหลดคลิปละย่างเข้าป่ามันก็บ่ได้ผลแล้วก็สิได้โหลดใหม่อีกละคอยโอ๊ย มึงมึงเห็ดอีหยังน่ะ โอ้ไม่ใช่ ไปเดินไปเข้าป่าไป จ้าโอ้ยพาแมวเปียกฝนโอ้ยแม่ก็เปียกคือกันแมว เออพาแมวเป็นบ้าแล้วข่อยเลยพาลูกพาเต่าตากฝนมาแล้วเนี่ยเออ มาเข้าไปป่าลึกตรงนั้นฉันไม่มีเพื่อนไว้ก็เลยเรียกแมวมาเป็นเพื่อนนี่ ใช่ไหม ละอองอันนั้นละละอองเห็ดนั่นละเห็นบ่ เห็ดมันจะขึ้นเนี่ยตรงนั้นน่ะ ละอองเห็ดน่ะ เป็นฝุ่นกระจายฟุ้งขึ้นมาเต็มเลยนี่เห็นไหม ซาเห็ดมันสิเกิดเด้นี่พี่น้อง ก็อีหยังนะครับค่ะโอ้ขอยคือเครียดเถอะวะลืมเอาอัน ว้ายเห็ดอะไร ขอนไม้อีหยัง อ้าว ลืมเอาอันนั้นมา ลืมเอาแว่นตามันก็บ่เห็นแล้วเนาะมันไกลน่ะ อืม ดูสิ ใส่ละเห็ดมันเกิดแล้วบ่บ่ได้เกิดปะ ข่อยก็มาจอบมองใดที่มันเคยเกิดนะนะบานเพ้อเวอร์ เสียงเอียงยางเนาะบัด ขอแขกขอแขกจังหั่นพี่ตะหลอกหน่อยติฮะ ส่วนมากก็สิเป็นกระต่ายตัวหม่องนี้ไหมค่อยๆพอกระต่ายอยู่นี่อุ้ยอีหยังนั่นนั่นนั่น โอ้บ่แม่น โอ้ยจะเป็นหยังดอกตื่นถ่วงไปทั่วว้ายมันเป็นห้อยเป็นแปนละมันมีสัตว์มานอนตรงนี้ว้ายนี่ คุมลุมเลยนี่เป็นฝูงเลยนี่ละแปนเออเติดนี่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 ใต้หุ่มไม้นี่ เออ สัตว์ชนิดใดน้อบานอ้าว พี่ทาม มานอนนี่ยังนี่ย่องสิหามไปได้ยังไป เดินมาเดินมา แต่ข้าป่าลึกกันไปเรื่อยๆฝนก็ตกย่อย ฝนมันตกเด้ตกกับเข่าป่าคือเก่าแม่ก็ลูกมา มาลูกมาแม่มาเดินตรงนี้กัน ไปเดินไปพาไปเป็นเพื่อนหน่อย เรียเป็นเพื่อนหน่อยเด็กดี มีแมวเป็นหมู่พี่น้องพอได้ย่าง มีแมวเป็นเพื่อน เออแต่เก่าเห็ดอัน เออเริ่มแห้งแล้วต้นนี้ ใช่ไหมทามฝนมันมาแรงไหมเนี่ยแรงนะแม่จะเข้าบ้านแล้วเองก็จะไปไหนล่ะทีเนี้ย กลับไปบ้านกับแม่ไหมถ้ากลับไปบ้านก็อยู่ได้นะแต่ว่าไอ้ไอ้แมวสีดำเนี่ยจรเหมือนกัน มันชอบไล่ไอ้ทามไอ้ทามมันก็ไม่น่าจะกลัวนะมันก็น่าจะวิ่งไล่มันคืนเลยเนาะ สงสารไอ้ทำอ่ะบ้านไอ้ทำแท้ๆนะทำนะ แม่ยกมรดกให้เองแล้วแต่ว่า เขามาไล่แต่เพื่อนไอ้ทำหนีเลย เฉยเลย ย่างบ้านไอ้ทำเฉยเลย ไปดูเห็ดตรงนั้นดิ ฮะ ตกแล้วบ่บานฝน ฝนตกแล้วด้วย อืม โอ้ยนายตาบ่เห็นหง มันเป็นเห็ดอีหยังนี่เห็ดปวกฝน เห็ดปวกน้ำฝน <laughs> จะบอกอยู่จะเป็นเห็ดอีหยังข่อยก็เว้าตามภาษาข่อยแล้วพี่น้อง จ้าจ้าขึ้นไปตรงไหนดีเรา ไปตรงโน้นดีไหม เออตรงนั้นมันก็จะรกไปก็ไม่เป็นไรก็เดินมา อืม แบตกับสิเบิดตัวบาทเนี่ยโอ้ยมันหยังเนาะ สิเข้าป่าพอดีเห็นบักถ้ำเนี่ยนะก็เลยซาดแบตบ่ให้ได้เต็มดอกเปล่าแล่นมาก่อน อือ อือเห็ดอีหยังเหลืองนี่ จ้า ระวังนะลูกนะ มันรกนะตรงนั้นลูก ข่อยหักอีหลีจากใจเลยหักบักทำเนี่ยหักหัก แต่ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเอาเข้าบ้านได้เพราะว่า ฝูงแมวมันเยอะในบ้านอ่ะมันหลายฝูงอ่ะมันก็ต้องโอ้ย อุปสรรคแต่ว่าเราขอ ขอว่าเราเลี้ยงนอกบ้านเอาเนาะ ชีวิตอิสระของเขา แล้วก็เลี้ยงให้ดีที่สุด ฉันให้กินเต็มอิ่มถ้าเขามาเนี่ยปลาทูปลาเธอฉันเอาประเคนให้ กลับไปแล้วต้องให้แล้วนะให้รางวัลแล้วเนี่ยมากับแม่เป็นเพื่อนแม่เนี่ย ใช่ไหมทำเนาะ มาเป็นเพื่อนแม่เนี่ยแม่ก็จะให้เอาข้าวกินด้วย ไปไหนล่ะ อ๋อนั่น ทำ <laughs> พาลูกมาตากฝนคักข่อยก็เลย มักลา พาไอ้ทำมาตากฝนเว้ยสงสารเว้ย นี่นี่เห็ดอันนี้มันก็เกิดฝนตกนี่ถ้าบ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดผึ่งน้ำฝนโอ้ยเห็ดอันปวกน้ำฝนบ่อันนี้ข่อยตั้งเอาเองข่อยเด้อพี่น้อง ฮะ ย่างมากก็ต้องเว้าเสียงดังๆจักหน่อยเฮาย้านสัตว์ป่านะพี่น้องกลัวสัตว์ป่าเนาะ ก็ต้องมีเสียงสักนิดนึงหั้นนะ ส่งเสียงสักนิดนึง โอ้ซาเห็ดบ่นี่นอนเห็นบ่นี่ นี่นี่ซาเห็ดเด้นี่พี่น้องละเป็นอักลากอักลากขึ้นเนี่ยนี่เออ ขาวจันพานขึ้นนี่มัน เห็ดอีหยังล่ะเนาะสิมาเกิดอยู่นี่มันเคยเห็ดไอ้ เห็ดปีกเหี่ยวขึ้นนี่นี่ตะปีกไอ้ วางสองเดือนที่แล้ว โอ้ย ตกใจเบิดนึกว่าอีหยังเสียงข้างอีหยังมาข้างใส่ข่อย มีไอ้ทำคุ้มครองอยู่ไม่เป็นไรนะทำเนาะ จริงไหมทำ จ้า จ้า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  โอ้น่าสงสารจังโอ้ยแมวแสนรู้นี่ พี่ทำจ้า ไอ้ทำจะกินอะไรเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านแม่เอาขนมแม่เอาข้าวให้ แม่เอาข้าวให้ไอ้ ตลับหนึ่งเลยเอาไหม เพิ่งจะกินอิ่มเมื่อกี้นะกินปลาทูมาแล้ว อืม กินปลาทูกับอาหารเม็ด แล้วทีนี้จะให้กินพิเศษอ้าว <laughs> ให้ทำ ไม่มีเห็ดเลยเนี่ยไม่มีเห็ด ปีกเหี่ยวให้เรากินเลยเนาะเนาะทำเนาะ ขอเห็ดกินหน่อย ขอหน่อยเห็ดกินหน่อยเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ขอเห็ดให้แม่ของทำกินหน่อย ขอเห็ดที่ฉันชอบนะเห็ดนางรมแล้วก็ เห็ดปีกเหี่ยว